<laughs> ใครตามหาเบ๊ะแต่เช้า โอ้เบ๊ะลืมเอาหมู
ตามแม่ไปป้อนข้าวหนูหิวข้าวเดี๋ยวไปโรงเรียนไง
ไปกินข้าว
ไม่อยากไปโรงเรียน
เอาไม่ไปได้ไงลูก
อ้าว ไม่ได้ หนูไปโรงเรียนแล้ว
หนูต้องไปโรงเรียน
ไม่
เบ๊ะก็อยู่เป็นเพื่อนหนูไง เบ๊ะไม่ได้กลับ
อ้าวใครบอกเมื่อคืนว่าจะนอนกับเบ๊จอยคืนนี้
เบ๊ะจอยไม่ได้กลับนะ
เบ๊จอยไม่ได้กลับเบ๊จอยอยู่นี่
เบ๊ะจอยอยู่ที่นี่นะ
อยู่กับเบ๊จอยเด้อแม่ว่าเบ๊ว่านะ
อยู่กับเบ๊ะจอยรอเนาะ
เวลาคิดถึงพุ
เคไหม
คิดถึงพุคิดถึงพี่ลีโอ
โอ้
เดี๋ยวก็ไปหา
<laughs> เดี๋ยวค่อยกลับปิดเทอมก่อน ปิดเทอมเล็กค่อยไปหาพี่ลีโอ ไปกินข้าวก่อนนะ อันดับแรกนะ
คนว่าหนูหิวข้าวแล้ว
เคไหม
อุ้ยอารมณ์ดีแล้ว
นะเบ๊
กินข้าวก่อนนะ
อารมณ์ดีแล้วนี่เขาเห็นแบ๊กจอยแล้วอารมณ์ดีแล้ว
เอ้ยคุณนะ
FC อารมณ์ดีแล้ว
ยิ้ม
มาใหม่
อ่ะขออะไรลูก
บอกสวัสดีนะ
อุ้ยขออะไรคะขออะไรคะอุ้ยทำไมกระโปรงสวยจังเลย
<laughs> สวยเลยมาเลย
อุ้ย FC เมื่อกี้เขาไม่ยิ้ม แล้วพอแบ๊กจอยอยู่กับแบ๊กจอยนี่ยิ้มเลยนะคะ
ไปกินข้าวก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมเธอเป็นคนน่ารักอย่างเงี้ย
<laughs> ยิ้ม
เป็นคนน่ารักจังเลยอ่ะ FC ดูนะมันไม่รักได้ยังไงอ่ะดู
โอ้โห
ด้วยแก่นด้วยนะ
เอ้ย
อุ้ยอ่ะ <laughs> น่ารักอ่ะ
เบเบ้ทอดไข่ให้นะ
โอเค
โอเค โอ้โห
เนี่ย
ค่ะก่อนลูก
มินน้อย
สวัสดีค่ะเบ้ก่อน
พรุ่งนี้ใส่อีกวันหนึ่งนะลูกสีแดง
สีแดงสิวันอาทิตย์ดิวันนี้ใส่ผิดสีใช่ไหม
เมื่อวานใส่สีเขียวจำได้ไหม
เออ
เมื่อคืนเนี้ย
เออ
สวัสดีนะคะ
โอ
วันนี้วัน้เสาร์ใส่สีแดง้
ยอ่ะ โอ ย
ไม่เป็นไร
เด็กเอ้
เอ้ย
ยใส่อีกวันหนึ่งนะ
ไม่เป็นไรวันนี
หนูช่วย
้ใส่สีผิดแล้วก็ใส่สีผิดเลย
ลุงเสือนะคะ
คนละข้าง
เก่งจังเ
โอ้เก่งมาก
จริง
ลย
เลย
ป้าในบ้านวันนี้คอยน่ะนึกว่าแต่วันอาทิตย์
เหรอ
คอยมั่นใจเลยวันนี้วันอาทิตย์
เก่งจังเลยค่
คอยหยิบเสื้
โอ
ะ
อสีแดงใส่เลย
้
โอ้โห
ไม่ธรรมดานะ
วันนี้
โอ้โ
เนี่ย
วันเสาร์
ห
ช่วยเช็ดโต๊ะโอ้
นะคะ วัน
โอ้โ
พี่น้อง
เสาร์วันเสาร์
ห
โอ้โหเก่งจังเลยเว้ย
ดูค่ะนางนางนางดูนาง
เฮ้ย เก่งจัง เก่งจังเลย
ดูนางดูนาง
เด็กชื่อเด็กหญิงอะไรคะ ชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เข้ามาดูหนูแล้วเร็ว
เด็กหญิงลาลิสาเหรอคะ
เขาทำงานแบบนี้เราจะ
โอ้ตั้งใจเขากำลังตั้งใจ
ใช้แรงงาน
เออเขากำลังทำงาน
เขากำลังทำงาน
เขาช่วย
หืม
ได้แรงงานเด็กป่ะ
ช่วยเด็กเด็กช่วยผู้ใหญ่
อะไรนะ
เออเขาเรียกว่า
หัด
เก่งนะเนี่ย
หัด งานให้เขา
แม่เมื่อก่อนก็ทำ
ฝึกงานให้เขา
เออรู้จัก
ก่อนที่ยังไม่ไปโรงเรียนนะมากับเสือเสือจะพา
อืมใช่ตอนเช้าก็จะมา
อืม
ทำตลอด
ทำก่อนไปเรียนอ่ะตั้งแต่ไป
โอ
เออ
เรียนอ่ะไม่ค่อยได้ท้
ยแจ๋วเลยลูก
เรามาเขาจะบอกว่ามันเปื้อนเป๊ะ
เด็กหญิงลลิสานาม
เออมันเปื้อน
อะไรนะ
เงินนาม
เงินนามเก่งมากเลยค่ะวันนี้วันเสาร์
อืมอุ้ย
เออเนาะ
ยังไม่หายอีกเหรอ
ำสุดยอดเลยเนี่ย
เก่ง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 
อยากกินอะไรเนาะ
หืม
เดี๋ยวหนูจะไปนอนไปอยู่กับเบ๊
เอามาทางนี้ขยับ
สุดยอด
ตรงนี้ต่อ
จอย ไปหาเบ๊จอย
เอาเช็ดต่อเช็ดต่อ
สุดยอดสุดยอดโอ้ย
เลย
โอ้ไม่ธรรมดา
เออ
ไม่ตอนนี้เด็กเขากำลังจดจำ
อืม
ก็เขาเรียกว่า เรียกว่า
เพราะว่าอยู่กับเบ๊
สอนอะไรเขาก็จะจำ
อยู่กับเบ๊จ่อยได้คุยไง
อืม
เราคิดถึงนี่แหละเนาะก็ประมาณนี้
อืม
หาโป๊ะหาโป๊ะ
นะคะขอบคุณที่รับชม
มันก็ขึ้นฮอด
โป๊ะ
ค่ะ
ขึ้นฮอดพ่อขึ้นฮอดพวกขึ้นฮอดพี่พลอยเหรอเพิ่นกี่ฮอดเบิดละเพิ่น <laughs>
FC 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ คลิปนี้ลงก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปใหม่นะคะขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ นะก็อยู่ในช่องกันประมาณสัก4 นาทีถึง5 นาทีค่ะใครอยู่ถึงแล้วก็ขอบคุณมากๆฝาก
โอ้หนูแอดมินเก่ง
สะอาดยังลูก
กดติดตามด้วยนะคะสำหรับไลฟ์นี้สวัสดี
สะอาดยัง
เดี๋ยวคลิปใหม่นะคะสวัสดี
ฮะ โอ้โหเอี่ยมอ่องอรไทยเลย
ทั้งโชว์ทั้งนอกจอทั้งใน
ล้างมือก่อน
เออ
จอนี่
โอ๊ยว่าซั่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระดาษกระดาษเอากระดาษเอา
กระดาษไปเก็บไว้ก่อน
อือหือ
นี่นะคะเห็นยังคะ อ่ะนี่
กินทอดไข่มานางบอก
นี่
เดี๋ยวไปทอดให้
เป็นไง
เอาไหม
เป็นไง
กินทอดไข่ไหม หรือกินไข่ดาว นะ
อยากกินอะไรนะฮะ
แอดมิน
ไข่ต้ม
จะกินเจียวหรือไข่ดาว
ไข่ดาว
มิน
ลูก
ไข่เจียว
บอกว่า อยากกินเมนูอื่นมั่งแม่จอยเมนูนี้กินทุกวันแล
<laughs> อยากกิน้อะไร
ว
อยาก
กินอะไรอ่ะ
กินแซลมอนสเต็กไหม
กินข้าวอ๋อ
เออ
น่า
พยักหน้าด้วยนะโอ้โห
พยักหน้าแล้ว
ถ้างั้นเราต้องให้ลุงเสือพาไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวถามมาที่บ้านถาม
ฮะ
มันเบ๊ก็ทำไม่เป็น
มาที่บ้าน
เบ๊ะ
นะ
เราต้องให้ลุงเสือพาไปแล้ว
ต้องพาไปกินแซลมอนสเต็กแล้ว
มีน้อยอยากกินอาหารเจไหมคะ
ไม่
โอ้
หมดเลยเรา
เฮ้
ไม่อยากกินมาสั่นโอ้โห
ไอ้แซลมอนสเต็กนี่เบ๊ก็หมดสิทธิ์แล้วเบ๊ว่าเบ๊ไม่รู้เลย
หมดเลยบอกว่าอยากกินอาหารเจไหม
ต้องให้พี่เสือพาไปแล้วแบบนั้นน่ะ
เสือพาไปแล้วล่ะ
เอ้ย
เออตายแล้วไปตามพี่เสือต้อยต้อยแล้วตอนเนี้ย
เออ
ไม่เบะจะได้เบาตัวไง
ตรงนี้ก่อนก็ได้ แยกกันก็ได้แยกกันคนละโต๊ะ
โอ้แยกกันคนละโต๊ะอ่ะ
ได้เสร็จไว
โอ้โหเสร็จไวๆจะได้กินข้าว โอ้ยเก่งจังเย้ย
เดี๋ยวเบ๊เจียวไข่ให้นะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
นะกินเจียวไข่เนาะไข่เจียวเนาะ แอดมิน
ๆนะ
อะไร
อ้าวที่รักของใคร
โอ้ที่มัดผมใคร
ของพี่หมิวหรือเปล่า
ตอนนี้ป้าแต่บ้านยังใส่ติ้ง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 อยู่ไหม
ใช่ไหม ของพี่หมิวใช่ไหม
แต่จริงๆนะไม่ได้ใส่แล้ว
ติ้งติ้งติ้ง เหรอ
น่าจะเป็นของพี่หมิวนะ
ตั้งแต่บอกว่าไม่เอาเลย
ลงสดๆเลยบอก
เออ
โอ้
ไม่ของพี่หมิวก็พี่ฟางพี่เดีย
อืม
จริง
แล้วก็กระดิ่งติ้งติ้งอะไรก็ไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
ของแม่เหรอลูก
เขาบอกว่ามัน
โอ
เหรอ้
นั่นแหละ
เหรอ
ก็เลยไม่เอา
โอ้จำได้ของแม่
ไม่ใส่ก็ได้
ก็เก็บไว้ลูกเก็บไว้
ลองดู เรา
ลองเนาะลองเนาะ
ก็เราลองดู
โอ้
โอ้
ทางนั้นก็เสียง
ทะเลาะกันสี่ขาอีกแล้ว
เออ
ป้า
เสียงดังลั่นบ้านแล้วตอนนี้
แต่สติ๊กเกอร์ช่องมาใส่ได้แอน
ครับผม
ป้าไทยบ้านได้รับกระทะอู้เดี๋ยวค่ะ นี่นะคะคุณ
อะไรลูก อู้กระเป๋าใครเอาไว้ให้เบ้อ้วนเลยเอาวางไว้ก่อนลูกวางตรงนี้ วางตรงไหนก็ได้
แล้ว
วางตรงที่เช็ดแล้ว
ไม่ เอาผ้าไปให้ตาซักไง
เออนั่นน่ะเสื้อผ้ามันน่ะ
ฮะ
เออ
พ่อบอกแม่มันเนี่ย
เออแม่
นะพี่
ฮะ
พ่อบอกแม่มันเนี่ยเอาเสื้อผ้าลงมาให้ตา
ตามาเอาเสื้อผ้า
ชุดนักเรียนมัน
ตามาเอาเสื้อผ้าไปซัก
บ่
ผ้าเอ็ดมินเนาะ
นี่ตาแก้ม
นี่เขาทำอย่างนี้ นี่อย่างนี้ไม่โดนหน้าเนี่ยเห็นไหม
เปรี้ยวเสื้อผ้าลงมาให้แม่ชุดนักเรียนอีน้อยน่ะอันลุงแล้วมารับเอาละได้
ไปพอแล้วเดี๋ยวจะพาไปซักก่อน เดี๋ยวลุงจะพาไปซัก เอาผ้าไปซักเสร็จแล้วไง เสร็จงานแล้ว
เออตอนนี้เลย
ขอบคุณนะครับ
อยู่พี่แล้วอยู่เพื่อนป้าพี่แล้วเออ
สบายนะ นั่งสบายสะอาด
สะอาดแล้วทีนี้
เช็ดสะอาดแล้วนั่งเองแล้วสบายแล้ว
เดี๋ยวมินก็กินข้าวแล้วเดี๋ยวก็กินข้าวแล้วอ้าปาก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 แล้ว <laughs> โอ้
ทำก่อนนะ
อ้าปากแล้วอ้าปากแล้วกินข้าวแล้วโอ้โห
ดูท่าทางแล้วยาก
ฮะ
ดูท่าทางแล้วยากกว่าจะได้กินข้าว
อยากกินอยากกินจะเอ็ด
โอ้
ทอดไข่ให้อยากกินข้าวผัด
อ่ะลูกเขาบอกอยากหอมให้มินน้อยหอมหน่อย
เออ ทอดไข่อยากกินข้าวผัด
หอมมีน้อย อ้ำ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 
อ้าปากแล้วอ้าปากแล้วอ้าปากแล้ว
อ้าปากแล้วคนเก่งอ้าปากแล้วคนเก่ง
กินข้าวแล้วกินข้าวแล้วกินข้าวแล้ว
กินแล้วก็ไป
เขาบอกว่า
เสือเสือ
อ้าปากแล้วอ้าปาก
อ้าปากหน่อย
เสือเสือไปเซเว่นไปเสือไป
เออเดี๋ยวลุงเสือพาไปอะไรนะกินข้าวเลยกินข้าวแล้วอ้าวเก่งจังเลย
เสือไปเซเว่นไปเสือ
เก่ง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 
เก่งไป
เก่งจังเลยค่ะอ่ะเล่นซ่อนแอบกัน
สองเมตรหลอกล่อนะคะกินแล้ว
เออ กินข้าวด้วยกินข้าวด้วยโอ้โห
เก่งมากเลยเก่งมากเลย
แล้ว
กว่าจะได้กินหนึ่งคำ
มินมิน
โอ้ยนางน้อยนางกระโปรงแดง
มินจะไปเซเว่นบ่ลูก
สาวกระโปรงเหียน
โอ้
มินจะไปเซเว่นบ่
มีน้อยมาดูดิ ที่ตีผ้าแล้วสูงมากเลยนี่ เห็นไหม โอ้แขวนได้สูงมากเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่อยู่กับย่า
อ่ะอ้อนลุงเสือแล้วตอนนี้โอ้โหอ้อนแล้วอ้อนแล้ว
มีตังค์เท่าไหร่ถามก่อน
ติดเลยนะพี่น้องบอกให้ไปเซเว่น
มีตังค์เท่าไหร่ ไหนอะสูตีมีตังค์เท่าไหร่
ปวดเบะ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 ตังหนูเต็มเลยนะ
จะไปอ่ะ
เออบอก
ตังมันเล็ก
เออซื้อใหญ่ๆแล้วนะลูกเอาโอ่งมังกรมาใส่เลยนะ
ยัดไม่ลงเลย
เออเอาโอ่งมังกรน้อยน่ะมาใส่เลย
กับบลง
ตังหนูน่ะหนูก็หยอดกระปุกตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นแหละ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวค่อยไป